กลับมาที่เวทีมวยชั่วคราว รัฐประชามาร์เก็ตสนามหลวง2นะครับศึกมาแชร์รัฐประชากรุ๊ปชิงแชมเปี้ยน เดินทางมาถึงคู่ที่4แล้วนะครับเมื่อสักครู่ก็สวยงามครับศิลปะ ในการตีศอก แม่เล่นเอา คู่ต่อสู้นี้พังผ้าไปเลือดท่วมจอเลยครับ คู่นี้จากเวท124ขยับมาเป็น145นะครับ ยังเป็นในรูปแบบมวยไทยนานาชาติ ระหว่างนอนฟ็อก เอกทวียิมนะครับกับจาคอบสิทธิ์คองคาวสเตอร์จากเดนมาร์กเอาละครับเดี๋ยวดูนะครับ รูปร่างโครงสร้างเราอาจจะเสียเปรียบหน่อยครับส่วนสูง ปีกองไหว้ครูเลยครับ รูปแบบ3ยกเหมือนเดิมช่วงนี้ไปเจอกับคุณศิริลักษณ์ก่อนครับในเรื่องของผู้ซ้อมรายการ
ค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณวัดสมานวนารามค่ะจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะบริษัทห้างขายยาตราเสือ11ตัวจำกัดยาหม่องน้ำตราถ้วยทองนะคะสมุนไพรเพื่อสุขภาพท่านชายนะคะหมัดเด็ดหมัดเดียวเอาอยู่นะคะบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดรองเท้าเพื่อสุขภาพเมดิฟินะคะพร้อมทั้งมหาชัยวิลล่าโทนาฟเย็นเกร็ดค่ะจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังค่ะ 026882324 นะคะเป็นต้นตำรับสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายนะคะมีขายตามร้านขายยาทั่วประเทศนะคะโดยคุณสายชนชัยพัสกุลค่ะขอบคุณนะคะสบู่สมุนไพรเบนเน็ตนะคะอโรมาอาบสะอาดสะใจไร้กลิ่นตัวหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะยาน้ำแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวค่ะยาแก้ไอแสงสว่างตราค้างคาวนะคะรอยันดีเซนจี้เครื่องดื่มน้ำแดงอ่อนเพลียเสียแรงต้องม้าแดงค่ะคุณนพ
คู่นี้กรรมการผู้ชี้ขาดใช้อาจารย์วรวิทย์เชื้อสุวรรณนะครับ แม่รูปร่างโครงสร้างยาวสูงโย่งเลยนะครับ นักมวยจาก เดนมาร์กนะครับรายนี้จาคอบ ดูการบริกรรมคาถาเดี๋ยวมาดูลีลาครับ นาทีนี้นี่ชาวต่างชาติมีพัฒนาการในรูปแบบมวยไทยค่อนข้าง ก้าวกระโดดแบบรวดเร็วนะครับเพราะว่าในส่วนหนึ่งเราก็มีครูมวยจากประเทศไทยนี่นะครับไปประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ เห็นสัดส่วนเห็นหุ่นแล้วหนาวแทนทางด้านของ นักมวยจากแคมป์เอกทวียิมเลยครับเดี๋ยวดูครับไม่แน่ครับตัวเตี้ยอาจจะเตะก้านคอตัวใหญ่ๆมันก็ได้ในอดีตนี่ครูพุทธล้อเหล็กครับรูปร่างเสียเปรียบแต่ว่าเตะก้านคอค่อนข้างจะสูงเตะเก่งมาก ไปบนเวทีครับวรวิทย์เชื้อสุวรรณผู้ชี้ขาด เราได้กระดูกแต่เสียเปรียบรูปร่างแม่ ยังกับพ่อกับลูกครับแต่ว่าน้ำหนักกันเท่ากันครับ มวยไทยนั้นไม่ได้วัดส่วนสูงนะครับอยู่ที่น้ำหนักตัว คว้าคอเลยครับจาคอร์ป โอ้โหเฮียเต่าชอบใจครับเสือ11ตัวมีรางวัลพิเศษให้อีก1กำปั้น 1,000 บาท อ้าวน็อกได้คุณศิริลักษณ์ครับ
ค่ะวันนี้นะคะนายห้างเสือ11ตัวค่ะนะคะบริษัทห้างขายยาตราเสือ11ตัวจำกัดยาหม่องน้ำถ้วยทองนะคะพร้อมทั้งจิวเจิ้งตู่เซินนะคะ026882324ค่ะสบู่สมุนไพรอโรมาเบนเน็ตเอาบนเวทีกำลังสนุกเลยคุณนก
ครับ เอาละครับต้องขอบคุณคุณนฤทธิ์ว่องประเสริฐการด้วยนะครับสนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์มวยครับท็อปคิง ก็คงจะลุ้นหน้าจออยู่โสมเกาหลีตังกุจับนะครับ มีผลิตภัณฑ์มาแจกโอ้ยเอาตัวเล็กตัวใหญ่โอ้ยศอกปักครับ แตกไม่แตกครับฤาษีบทยาเรานั้นเตี้ยกว่าเยอะ แม่แกหุ่นทรมานใจสาวเลยครับทางด้านของจาคอร์ปจากเดนมาร์กแกยาวจริงๆยาวเป็นไม้ค้ำทอ เอาครับเราต้องล็อกเอาไว้ครับ ล็อกเอาไว้แน่นๆล็อกเอาไว้อย่าห่างนะครับ สลับเท้าทีบ3ยกเอาตัวให้รอดครับ เสร็จไปหนึ่งแล้วครับเสร็จไปหนึ่งแล้วจอหน้า แม่ง้างก่อนครับลากมาจากเดนมาร์กลากมาจากเดนมาร์กครับศอก จะจามให้แตกอย่างเดียวครับเห็นคู่แรกแตกคู่นี้อย่าโอ้ยแทงเข้าไปอยู่ไม่อยู่ครับแทงเข้าไป จาคอร์ปแทงเข้าไปสับเข้าไปสับเข้าไปแทงเข้าไป ไทยก็ได้ฝรั่งก็ได้ครับเฮียเต่าจัดให้ครับรางวัลพิเศษเสือ11ตัวแจกจริงครับรายนี้ โอ้โหสนุกเลยครับอย่างนี้ เอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับ เอกทวียิมเอา หมดยกแรกพักหายใจหายคอเดียวครับเดี๋ยวกลับมา ดูภาพช้าก่อนนะครับยกแรกคู่ที่2ในรูปแบบมวยนานาชาติโดนศอกปักเข้าไปครับนี่ครับโอ้โหฤาษีบทยา แล้วดูครับ ความยาวความใหญ่ของจาคอบครับแม่ทั้งศอกทั้งสับ เดินเสียบเป็นเลยนะครับนี่ครับเดินสวนหมัดเลยนะครับนี่ครับแทงซ้ายดอกนี้โอ้ทำท่าจะเบื่อโลกเลยครับโดนเข่าเข้าไปคุณศิระ
ค่ะขอบคุณบริษัทห้างขายยาตราเสือ 11 ตัวจำกัดยาหม่องตราถ้วยทองนะคะสมุนไพรเพื่อสุขภาพท่านชายนะคะหมัดเด็ดหมัดเดียวเอาอยู่บริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดรองเท้าเพื่อสุขภาพเมดิฟิตไปต่อความมันบนเวทีคุณนก
กรรมการวรวิทย์เชื้อสุวรรณก็สนุกไปกับเกมด้วยนะครับ ต้นตำรับนั้นอยู่ที่บ้านเราแต่ว่าตอนนี้แพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกแล้ว นี่ครับลูกแข็งแรงของเราเลี่ยมตัวอย่างนี้นะครับโหนแล้วตีโหนแล้วตี จะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ได้หรือเปล่า แม่ยักษ์อะไรไม่รู้ครับยักษ์ใหญ่เหลือเกินครับยักษ์จากเดนมาร์ก น้ำหนักเท่ากันลงเอวครับ ทางด้านของนอฟอนอ้าวลงเอวหมุนครับหมุนตีท้ายครัวตีท้ายครัวครับอย่างนี้รายการดีทางช่อง3ครับ ตีท้ายครัวหมุนออกข้าง อาศัยเหลี่ยมครับหมุนตีหมุนตีอ้าวไปเป็นหรือเปล่าเดนมาร์กลูดมาตีอ้าว แก้เกมแล้วครับยกนี้ไม่อยู่วงนอกแล้วครับ วงในดีกว่าครับ อ้าวเอาตัวรอดได้ไหม นอนฟอกอ้าวโอ้แกทะเลาะไม่เลิกครับจาคอบ แม่ชื่อ
นอฟอสนี่ตัวเล็กกว่าคุณนกไม่ได้เลยต้องเข้าในไปก่อนเลย
เอาครับอยู่ห่างไม่ได้ครับคนไทยอาศัยกระดูกอาศัยกระดูกคนไทยโหนตี มุมน้ำเงินเสียบคนไทยอ้าวพี่น้องชาวรัฐประชามาร์เก็ตเอาใจช่วยแล้วครับ ระวังระวังครับต้องระวังมาแล้วยาวใหญ่มาแล้วครับโอ้โห แกเก่งนะเป็นตัวประกันหมดแล้วครับ เอาครับพัวพันพัวนัวล็อกไว้เอาตัวให้รอดครับ ผีเสื้อเอกทวียิม บังไว้รูดมาเสียบเสียบเสียบ ชักจะหายใจยาวๆแล้วครับจาขอบ มากยก พาเที่ยวพาทัวร์ตลาดสนามหลวงของแล้วพาไปดูต้นไม้ พาไปดูปลาสวยงามมาเลย
ไปจัดการนะหน้าบ้านตัวเองอะ
ลากไปตีหน้าบ้านเลยนะครับอย่างนี้ แทงอีกดอกหนึ่ง คิดได้ทำได้ไหมครับจาขอบโอ้ยยักเอียงปลาดุกครับ ศอกงัดขึ้นตีเอายังมีเถียงอยู่ครับ เอาครับระบบหายใจ ทำท่าจะเป็นปลาเงินปลาทองแล้วนะครับโอ้ยโดนศอกอีกทีหนึ่ง ลงใต้ปีกครับล็อกตี ดูดโอ้โห ไปสามครับหักสองไปสามวรวิทย์ไปด้วยหมดยกที่สอง เซฟสวยงาม ภายใต้การนำพาของดร.พิทักษ์ทองแผ่ดูภาพช้านะครับจะมีช็อตเด็ดอยู่หลายๆช็อตนะครับ SD 28นี่เตะหมุนรอบตัวเองครับดูครับพยายามจะจ้ามศอกนะครับจาคอบ วางแข้งครับนี่ครับจังหวะบิดดูให้ดีครับ หมุนออกข้างครับ นี่ครับลูกตีท้ายครัวครับอย่างนี้เสียเหลี่ยมเสียเชิงชายครับ พลิกไปพลิกมานี่ครับหมุนลูกนี้ครับดูครับหัก2ไป3ครับโอ้โห กรรมการนี่ขาชี้ฟ้าเลยครับ ไปบนเวทีครับคุณศิระครับ
ค่ะขอบคุณรอยัลดีนะคะเซนจี้เครื่องดื่มน้ำแดงอ่อนเพลียเสียแรงต้องม้าแดงนะคะพร้อมทั้งจิ๋วจ้างปูเซินเจียวหนังนะคะ ห้างขายยาตราเสือ11ตัวค่ะคุณนกกำลังมันเลยเรา
เอาละครับแตกแล้วครับจาคอบเลือดอาบอีกแล้ว แม่มาที่นี่สนุกทุกทีครับ ศิลปะมวยไทยนานาชาติ คุณวัชชานนท์มีความสุขครับ เรื่องของกีฬาก็ส่งเสริมเรื่องของกิจกรรมก็สนับสนุนครับ แถมยังช่วยชาวนาอีกต่างหากครับเอาครับขวาคอมาตีได้หรือเปล่าจาคอบ เราได้กระดูกได้เหลี่ยมตัว แตกสองคู่แล้วนะครับ พี่หมอไม่เหงาแล้วครับได้สอยแผล นี่ครับเหลี่ยมตัวล็อกสะพายแรงพาเที่ยวพาเสียบ พาทัวร์เลยครับนี่ครับตีเขายอดหน้า โอ้ย เอาละครับหายใจทันไม่ทัน แฟนๆอยากให้ตีสกอร์กลับมา 1-1
เกาะคอเกาะคอ
ลูดมาลูดมารูดมายังตีไม่ถนัดครับ ยืนด้วยหัวใจแล้วครับอ้าวยังมีแท็กแท็กแท็ก ตัวใหญ่เหลือเกินครับกดไม่ลงหักไม่ไป เจาะหน้าขา จิ้มหมัด ล็อกไว้รัดไว้ โอ้หักล้มลงไป ชักจะก้นหนักแล้วครับจาคอบ ขอพยุงหน่อยครับขอตัวช่วยหน่อย ต้องชื่นชมหัวใจครับจาคอบยืนต่อกรได้กับต้นตำรับขนาดนี้ อ้าวครับ แจกจ่ายเข้าไปเรื่อยครับ โอ้กลายเป็นคู่สนุกไปเลยครับถูกคู่ครับอย่างนี้อ้าวจะโชว์บ้างแล้วของเรา ตีท้ายครัวอีกดอกหนึ่งแม่ อาจารย์วริศแงะออกมาครับ โอ้ต้องชื่นชมครับหัวใจของจาคอบนายหล่อมากครับ อาวุธอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าความแข็งแรงครับ ยังสู้กระดูกเราไม่ได้ นี่ครับเราฝึกแต่ออดแต่อ้อนครับ6 ขวบ7 ขวบนี่เตะกระสอบแล้วครับ ฝรั่งเขามาฝึกตอนหลังครบ3 ยก สวมกอดเป็นเพื่อนกันครับนี่ครับก้มลงกราบเลยครับภาพที่สวยงามครับ ครบ3ยกแล้วนะครับ มีไฮไลท์ภาพช้าๆขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ อ้าวกรรมการก็ชูมือไปทางน้ำเงินแล้วนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ ค่อนข้างจะสวยงามครับดูภาพช้าก่อนนะครับไฮไลท์ภาพรวมๆไฮไลท์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับนี่ครับอาศัยปฏิภาณไหวพริบครับตัวเล็กใช้มันสมองลงเอวครับต่อยหมัด
ฝรั่งมังกรอะ
นี่ครับรวบลงล่างล็อกสะพายแล่งแล้วพาเที่ยวเลยครับท้ายๆนี่จะโชว์ครับ เล่นฤาษีบทยา แล้วซอยเข่าอีกทีหนึ่งครับ เอาพักก่อนนะครับพักก่อนเดี๋ยวกลับมามอบรางวัลกับคุณสมิงขาวครับพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ท่านผู้ชมครับกรรมการชูมือเลยครับ นอตพอตนะครับเอกทวียิมเป็นผู้ชนะวันนี้นะครับประธานหน่วยการท่านวัชชานนท์นวอิสรารักษ์นะครับชูมืออีกทีหนึ่งแล้วก็มาแชร์ของเรานะครับท่านดร.อรุณคงเจริญวันนี้นักมวยไทยเกือบตายเหมือนกันนะครับแต่ว่าชนะคะแนนขอบคุณทั้งสองท่านเลยครับขอบคุณครับเอา